ดเมืองบาดาลแห่งนาคราชทั้งเจ็ดเปิดอารามสถานเปิดพิธีกรรมพิธีการบวงสรวงวันสตนาคาลำลึกเปิดลงโลกวิดุวิโสธายินโมพุทธายะนโมพระธรรมอาวิสวะสุสุสวาอิสหัสเนโตเทวินโททิพยจักขุวิโสธายิพุทธังประสิทธิมหาประสิทธิธัมมังประสิทธิมหาประสิทธิสังฆังประสิทธิมหาประสิทธิ โอมคุรุเทวานามามิวิษณุกันเจวะอาจาริยเทวามหาปัญโย นิมิตังนิมิตังเนรมิตังศิลปะนามังโยธาวิเศตังปฏิกรมังภวันตุเมภวันตุเตภวันตุโน อาคาชายะอาคาชายเอหิเอหิมามะมามาวันทามิ น้อมอัญเชิญองค์พระวิษณุกรรมผู้เป็นบรมบครูแห่งการช่างทั้งสิบหก ท่านคือผู้รู้การอยู่การน้อมอัญเชิญองค์พระแม่ใบสีทอง ราชธิดาแห่งพระท้าวสหบดีพรหมบรมบครูแห่งการบายสีพระแม่ตานีเงินพระแม่ตานีทองบัดนี้จะได้น้อมอัญเชิญองค์บรมบโคผนึกพลังสร้างบารมีด้วยโอมอานทเวเนรมิตพระรำรงราชพิธียาวรีสามสิบหกห้องสร้างด้วยทองคำประดับด้วยเพชรนิลจินดาล้วนแต่ของล้ำค่าอันเป็นทิพย์ บัดนี้ท่านเจ้าภาพประธานในพิธีอาจารย์สัตยาเกตทองในนามของเพจภายนาคาพยากร ของกัลยาณมิตรคณะศรัทธาทุกคนทุกท่านได้จัดพระพาชัยถวายการต้อนรับคุณพระรัตนตรัยคุณพระพุทธคุณพระธรรมคุณพระสงฆ์ได้จับพระพาชัยถวายการต้อนรับองค์พญาสัตตนาคาได้จับพระพาชัยถวายการต้อนรับเทวดาฟ้าดินอินพรหมทุกชั้นฟ้าจึงจะได้กราบขอความเมตตาองค์บรมครูช่วยกันโองอาทเวเนรมิตพระรำรงราชพิธีในการบดลนี้ด้วยเถิด ก็พวกเราท่านทั้งหลาย กล่าวคำนอบน้อม แด่องค์พระผู้มีพระภาคเจ้า